ดูดนด่วนรอไปก่อน ทีมชาติไทยไร้สามแข้งลูกครึ่ง ลุยเอเชีย ด้านบุรีรัมย์แพ้อุลซานไม่ได้ ไม่งั้นโอกาสเข้ารอบ เอ เอฟ ซี Champions League Elite มืดมน เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่กระเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆกระเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกอัปเดตเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันล่าสุด มีข่าวที่น่าสนใจมาฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ อย่างที่ทราบทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะมีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมด้วยการเจออัฟกานิสถาน จากนั้นจะแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ราชมังนะครับ โดยจะเจอกับศรีลังกา ซึ่งเกมนี้เราต้องชนะให้ได้นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า ฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมันเอาแชมป์กลุ่มทีมเดียวไปเอเชียนคัพรอบสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสทุกเกมนะครับ จะประมาทไม่ได้ โดยเฉพาะการเล่นในบ้าน ต้องชนะชนะด้วยสกอร์ที่ขาดลอย เพื่อตุนความได้เปรียบทั้งเรื่องของคะแนนและก็ประตูได้เสียนะครับ ก่อนที่เราจะเจอทั้งไต้หวัน แล้วก็เติร์กเมนิสถานต่อไปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะครับว่าทีมชาติไทยในการลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมีลุ้นจะได้นักเตะลูกครึ่งมาเสริมทัพก็คือจูดเบลกับเอริกคาวใช่ไหม แต่ล่าสุดเนี่ยเป็นรายงานจากบอลไทยสแตนนะครับออกมาเปิดเผยว่า ทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมเนี่ย จะยังไม่มี สามนักเตะลูกครึ่ง ที่จะมาช่วยทีมชาติไทยในช่วงเดือนมีนาคม รายแรกคือจูดเบลเนี่ยจูดเบลนี่คือย้ายทีมนะครับตอนนี้ไปอยู่กับทีมแอตเลติโกซาลูเกโนในลีกสามสเปนและล่าสุดก็ได้รับโอกาสลงเล่นเลยนะครับ ซึ่งจูดเบลจะยังไม่มาช่วยทีมชาติไทยในเดือนมีนาคมนี้นะครับเพราะมีรายงานว่าเจ้าตัวต้องการโฟกัสกับสโมสรใหม่ก่อนต้องการได้รับโอกาสลงเล่นให้ได้เยอะที่สุดก่อน นี่อันนี้เป็นเรื่องของจูดเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ ยังไม่มาแน่ อีกหนึ่งคนคือเอริกคาวนะครับนี่เป็นแบ็คลูกครึ่งไทยสวีเดนเป็นนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยอยากได้ที่สุดเข้ามาเติมเต็มแบ็คซ้ายแน่นอนนะครับเขาบอกว่าจากการพูดคุยล่าสุดเนี่ยเอริกคาวเนี่ย เจ้าตัวยังคาดหวังในการที่จะติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่อยู่ครับเพราะฉะนั้นเคสของเอริกคาวดูแล้วอีกนาน ถ้าเกิดเขาไม่ติดสวีเดนชุดใหญ่ถึงจะมีโอกาสมาเล่นกับทีมชาติไทยแต่ตอนนี้เป้าหมายแรกของเอริคคาวคือการติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ ส่วนดูเกานี่คือลูกครึ่งไทยออสเตรเลียเคยติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาแล้วแล้วก็ปัจจุบันอยู่กับบุรีรัมย์นะครับ ในช่วงกลางปีนี้เนี่ยดูเกาก็จะสามารถมาเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ใช่ไหมแต่เรื่องของดูเกาในยุคอีชิอิเนี่ยคงยาก เพราะ บอลไทยสแตนนะครับรายงานว่า แผนการทำทีมของอีชิอิเนี่ย เคนเนดูเกาไม่เคยอยู่ในแผนการทำทีมเขาบอกว่าอีชิอิต้องการสร้างทีมใหม่ อีกทั้งการย้ายทีมชาติของดูเกาเนี่ยต้องยื่นเอกสารเพื่อแจ้งต่อฟีฟ่าล่วงหน้าหลายเดือนเพราะเขาเคยติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยบอลไทยสแตนรายงานต่อไปว่าไม่เคยมีการดำเนินการใดๆเพราะเบื้องต้นเคนเนตดูเกายังไม่เข้าเกณฑ์การย้ายทีมชาติหลายข้อเพราะฉะนั้นต้องรอไปก่อนแต่เขาบอกว่าอีชิไม่เคยพูดถึงเคนเนตดูเกาประมาณนี้นะครับ โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าสามลูกครึ่งที่เราคาดหวังอยากจะมาช่วยยกระดับทีมชาติไทย ไม่ได้ใครมาเลยนะครับใน ฟีฟ่าเดย์รอบที่กำลังจะมาถึง แต่รอบหน้าเนี่ยไม่แน่แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็น อย่างเนี้ย จูดเบลกับดูเกาเนี่ยจูดเบลมีโอกาสมามากกว่าด้วยถ้าสามคนนี้นะส่วนเอริกคาวผมว่าเขาโฟกัสสวีเดนชุดใหญ่ตามที่เขาเคยพูด แล้วนักเตะอย่างนี้มันมีโอกาสที่จะไปได้ คงยากกับทีมชาติไทยในเร็วๆนี้ก็รอดูนะครับแต่ยังโชคดีหน่อยที่ ธีราทรธนวัฒน์ไม่ได้เจ็บหนักก็พร้อมจะ comeback ช่วยทีมชาติไทยเช่นเดียวกับพี่เจชนาทิพย์สงกระสินถ้าขอฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมน่าสนใจนะ แล้วต้องดูกันว่าอิชิจะเรียกใครบ้างโดยเฉพาะบรรดาแก๊งที่อยู่เจลีกอ่ะ เขาจะเรียกมาหรือเปล่าเจริญศักดิ์สุประโชคเอกนิต รอดูรอลุ้นตื่นเต้นมากกับรายชื่อ ยี่สิบสาม ผู้เล่นทีมชาติไทยชุดลุยเอเชียนคัพที่กำลังจะมาถึงนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยน่าจะมีการอัปเดตอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาอีกนะครับขอบคุณข้อมูลจากบอลไทยสแตนนะเออ นะครับก็มีมาอัปเดตประมาณนี้คุณผู้ชมอ่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับนี่เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทย จากนั้นขยับไปดู เอฟ ซี Champions League Elite กันหน่อยตอนนี้เหลืออีกสองเกมสุดท้ายนะครับจะได้รู้แล้วว่าใครจะเข้ารอบต่อไป ตัวแทนจากไทยใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite มีบุรีรัมย์ที่ไปแข่ง ตอนนี้บุรีรัมย์ตกมาอยู่ในโซนที่ไม่ได้เข้ารอบแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ย เป็นทางฝั่งชานตงนะ เปิดบ้านเอาชนะ กวางจูครับคุณผู้ชม ทำให้ชานตงเนี่ยขยับขึ้นไปแล้วบุรีรัมย์เนี่ยตกลงมา แต่บุรีรัมย์เนี่ยเตะน้อยกว่าอยู่หนึ่งเกม ซึ่งวันนี้บุรีรัมย์จะมีคิวเปิดบ้านเจอกับอุนซานฮุนไดนะครับ แชมป์เคลีกเกาหลีใต้ อุนซานฮุนไดอยู่รองบ๊วย มีอยู่สามคะแนนด้วยกัน ฟอร์มการเล่น เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแย่มากนะในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite แต่สิ่งที่สำคัญคือบุรีรัมย์ดันมาเจอตอนอุนซานที่เขาเป็นทีมใหม่และ เพราะเคลีกมันปิดฤดูกาลแล้วเขาก็ได้มีเวลาไปเตรียมทีม มันเลยเป็นงานที่ยากขึ้นและเกมล่าสุดในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite เนี่ย อุนซานก็กลับมาเก็บชัยชนะได้ ส่วนบุรีรัมย์เนี่ยแพ้มาสองเกมคือแพ้ฟอนตาเล่กับแพ้วิเซลโกเบครับคุณผู้ชม ซึ่งไม่ใช่งานที่ง่ายของบุรีรัมย์นะ บุรีรัมย์ถ้าเกิดอยากจะหวังเข้ารอบเนี่ย เกมเจออุนซานฮุนไดเกมเนี้ยต้องชนะ ห้ามแพ้เด็ดขาด ถ้าแพ้เนี่ยมันยากมาก เพราะนั้นสุดท้ายพวกเขาต้องไปเยือนกวางจู โอ้โห เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ้ไม่ได้ครับคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ย ทางฝั่งของ ลุงเน เขาเชิญชวนแฟนบอล ให้มาชมเกมนี้กันเยอะๆ และอีกอย่างในเกมที่บุรีรัมย์เจออุนซานเนี่ย ทาง เอ เอฟ ซี เขาจัดโทฟี่ถ้วยแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League Elite มาด้วย เขาบอกว่าถ้วยแชมป์มาแล้วที่ช้างอารีนามาชม มาแชะ มาแชร์ มาโชว์ แล้วมาเชียร์บุรีรัมย์เก็บสามแต้ม เพื่อเข้ารอบต่อไปในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite บุรีรัมย์สู้สุดหัวใจ รอติดตามนะบุรีรัมย์กับเวอร์ชั่นที่ไม่มีพี่อุ้มทั้งสองนัดจะเป็นยังไง น่าจะใช้ต่างชาติแบบเต็มๆอ่ะ รอติดตาม โอ้โห นี่คือเกมสำคัญของฤดูกาลนี้ของบุรีรัมย์เลยนะ ถ้าแพ้คือโอกาสเข้ารอบแบบโคตรยาก นัดหน้าเยือนกวางจูอ่ะ ไปเยือนพวกเกาหลีอะไรพวกนี้มันยาก เพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นในบ้านนะสุดท้ายของรอบนี้ ต้องชนะให้ได้ก่อน แต่ก็อย่าประมาทเพราะอุนซานจริงๆโอกาสเข้ารอบเขายังมีไง ถ้าเขาชนะเกมนี้อ่ะ คือถ้าเขาชนะสองเกมรวดเนี่ย อุนซานก็มีโอกาสเข้ารอบโอ้โห ลุ้นกัน แต่คะแนนเนี่ยมันยังไม่ห่างกันมากครับคุณผู้ชม แต่บุรีรัมย์ติดอย่างเดียวเนี่ยคือไปเสียประตูเยอะ แต่โชคดีเมื่อวานเซี่ยงไฮ้พอร์ตทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายในการที่จะเข้ารอบเนี่ย มันก็แพ้แล้วก็เป็นเกณฑ์การเสียประตูเยอะเหมือนกัน นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าบุรีรัมย์จะทำคะแนนไปอยู่ในโซนเข้ารอบได้หรือเปล่า วันนี้ติดตามนะครับหนึ่งทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทาง บี จี Sport รอดูเกมนี้ผมบรรยายด้วย ติดตามรับชมกัน น่าจะสนุกแล้วก็สุดมันนะครับ เช่นเดียวกับอีกหนึ่งทีมที่จะแข่งวันนี้คือฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู นะครับ แบงคอกจะไปเยือนซิดนีย์แข่งขันตั้งแต่เวลาบ่ายสามก็เป็นกำลังใจกับตัวแทนจากไทยกันได้นะครับเตะบ่ายสามค่อนข้างเร็วนะครับ บี จี Sport ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ